พูดได้เบิ่งแตะมือแรกบ่น้อนี่เนาะ
อันฝนมาคือบ่ตกให้ได้นอนเอาเงินนี่เป็น กระจำพอข่อยขั้นมุนมานกระดอกกระเดีย เก่าบ่ได้อยู่ได้นอน อันบ่มีอื่นเก้าอี้ให้ไหมนั่งบ่ค่ะ
อันนี้บอกพี่สมัยน่ะ
จ้า
โอ้ย เพิ่นรับอยู่หมู่บ้านคือว่าเป็นผู้จังซี่
ข้องกับเก้าอี้มาให้แม่ไหมในลูก โอ้ หามเลย
ลูกจะได้มาเฒ่าซ้ำแม่เถอะ
เพราะมันกันนั่นแหละ ไม่ยังละน้อย
จังสั่นแล้ว
ไก่อีหยังจะของหังอยู่ไก่ตัวนี้ มันเดมือคือเดตีนขึ้นมาแล้วคือเป็นคู่ลูก โอ้ย
อัน อันแม่ไหมเป็นแท็กซี่ยุติว่าเพิ่นก็ขึ้นล่ำอยู่
กะล้ำอยู่กับไหมนี่แหละล้ำขึ้นนี่ก็ได้
เอามาขึ้นมาได้แต่งหน้าติ
มือขึ้นบ่ได้แต่งคักมานี่มือนี้แต่งก็ได้ได้ที่ยักน้อย
โอ้ยล่ำหลายมือหลายจะหน้าเปลี่ยนเนาะ
มานอนถ่ายอยู่สามมือแล้ว
เอาล่ำล่ำ ใครมาหอดแล้วก็เฝ้าล่ำฝนติดตกก่อน
แล้วไอ้นางตัวกมาคามได้ยินว่าผาพง
เอาแมนอยู่ตัวละ
งงพ่อป่านเมาสาด
สวดสวดจักบาทได้พี่น้อง
ผ่านตา มา พอ
ก่อนแม่ไหมอีหลีก่อนผาแดงนั่งไงนี่แม่ไหมแหละเป็นผู้ร้องเป็นผู้ล่ำ
แล้ว อัน <coughs> ขอบคุณค่ะ
แม่ไหมแล้วล่ำก่อนนี่แหละแล้วมวน
แล้ว แล้วแม่นี่บอกคนเขาว่าว่าผาแดงกษัตริย์หนุ่มโอ้ยยาแม่กำลังหัว
ก่อนนี่แหละพี่น้องก่อนนี่แหละอันแม่ไหมเราได้ศิลปินมรดกอีสานไปย้อนก่อนนี่แหละ
อันไก่สีเศร้าว่าไปเจ้าภาพ ว่าย
ไปกับย่องเจ้าซะดิ
ก็ให้คอยล่ำจังย่อง
เอาเบาล่ำไปแล้วใส่คอยเบาดอกสั
ไทยบ้านนะเสียเป็นสิ่งเหมือนบ้านเป็นหอกำนั่นอยู่เลย
มีแต่บัตรน่าเสียกได้ดิ
นะ
มีแต่บัตรน่าเสียกได้ดิ
ก็สร้างทำไม มาหอดกำนั่นข่อยบ่ยัน
นั่นเองครับนั่น
ตั้ง
เอาล่ำ
เครียดแล้วล่ะ
เอา
เอาเงินมาจ่ายข่อยทีนี้ข่อยที่เมื่อ ล่ำคว่ำได้กระสอบล่ำพอได้กระสอบอยู่ปันน่ะ
เอาล่ำซะนี่ก็เสียวเงินดิ
เอาตัวค่ารถบ้านน่ะดิ
โอ้ งานหาตัว
หาบ่หาข่อยเอาคือเก่าแหละบ่ยางมาบ่ได้ที่บ้านยุค
นั่นนั่นเขาเอาให้ละหัน
อืม
ขอบคุณเด้อ
จักกี่ให้
ที่มากินทานน้ำเหล้า
บ่เป็นว่ามาทำเอาขึ้นตัวจักน้อย เอามาจะพูดถึงให้แล้วบ่แล้วเด้อก็จะเอาเงินน้ำเจ้า
จักบาทเดี๋ยวดิ
ค่าตัวก็ห้าร้อย
โอ้ยมาสำนีกับเสี่ยวพ่อหาร้อยตี
เอาห้าร้อยเลยนั่นได้อีกแล้ว
ล้ำท้าดีก็เดียวพ่อหาร้อยเอาเอาจักร้อยหนึ่งซะ
เอาร้อยก็เอามา
เฮ้ย โอ้ยข่อยคือบ่มีเงินหน่อยเถอะ อันโอนได้บ่
ฮะ
โอนได้บ่
บ่ข่อยบ่มี
เอาได้อีกแล้ว
อย่าบ้านนั้นอันนี้จะฟ้องเฝ้ามากเปรียบเวลาฟังลำ
มาที่ส่วนรั่วทักแถบบัดดีไหม ไปไปไปเมียซะ เอานี่ยี่สิบบาทดีไป
กะคนยังว่าคนบ่ถนัดทางลำ
ถนัดทางหยังสัน
ทางร้องเพลง
ถนัดร้องเพลง
เออ
ร้องเพลงหยังเป็นในรุ่นนี้
ร้องเพลงเก่าๆทำเพลงเก่าๆพุ่นล่ะ
ปานนั่น
แต่ร้องเพลงเก่าๆเจ้าคนหน้าโบราณก็รอเนาะ
เอาขันว่าร้องเพลงเปลี่ยนร้องให้เพื่อนฟังกันน่ะ
เอา
ร้องเพลงหยัง
อันขึ้นดนตรีให้นางนี่ได้พี่เห็นฝนเดือนหกคือเก่านั่นล่ะเพลงหากิน
โอ้ยเพลงไม่ได้ไปหยัง มันยังฝนกำลังสิมาแล้วนี่
กระจ้างหัวมันจะฝนกระได
ล่มเวิดเวิดแล้วไป เอาร้องให้เพื่อนฟังกันน่ะฝนเดือนหก
เอา เพลงเก่าๆจักน้อยๆก็ได้ดอกเพราะเป็นพิธี ไหนๆก็ได้มาแล้ว
ฟ้าร้องให้ยายคล้องแล้วสิฟ้อนนะ
เอาเอาเจข้องไปนอนเนี่ยนะสบู่หัวมาล่ำทีเดียวนี้ โอ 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 โอโออย่างเขาเดือนหกฝนกาตกพรำพรำโอบะก็ น้ำมันจะเสียลงหัน จะเป่าน้ำคอยทำอะไรนี่
ฝนเดือนหก
โอ้ยหกจะหกโคตรหกเกินเป่าพิวๆมันเผินกันได้บ่ต้องเป่ามันใส่หักปานนี้
เอาคอยก็เรียนมิวสิกใส่ไหม
โอ้ยชิกกับชิกให้ชิกขาด
จะบ่เคยเบิ่ง
เป่าหน่อยๆ
บ่เคยเบิ่งมิวสิกเพลงที
เบิ่งอยู่
เบิ่งกี่ก็ห้องแห้งเถอะ
เอาขึ้นไม้บักหลาบมาคำหน่อย
ปาดเห็นน้ำเขา
โอ โอ โอโอ โอโออย่างเขาเดือนหกฝนกาตกพรำพรำกบมันก็ร้อย มันทำทาน มันเป็นอย่างกรอกเนี่ยเด่นเหรอ นะ
เอากันเรียน
มึงเก่งมึงไปลองมึงกันหรอมะ เอาก็บ้านเจ้าของจีอยู่นี่
โอ้ย
ฟังมือกูจะจะบาดผมได้หรอ
กระบ้านจะคว้างคักๆเลย
ลองมึงกันนะมึงเก่ง
ร้องเพลงไหน
ผลเดือนหก
ว่าข่อยก็จะร้องเป็นบัดนี้เก้าบัดนี้
เป็นยังไงที่บ่เป็นลอง
โอ้ยเนาะ
มาลองกับแม่แกมึงจี
เอาเพลงใหม่บ่ได้ติ
บ่เห็นผลเดือนหก
โอ้ย
ลอง
โอ้ยอย่าไปไกลๆก็ได้หรอก สุดไหมข่อยสิเปียก สุด อย่างเข้าเดือนเจ็ด ไปเก็บเห็ดอยู่กลางโคกบ่มีอหย่างอีก อหย่างก่อ ไม่หยังก่อ ว่าหยังก่อ
อือหือหือหือ
ไม่หยังก่อ
อือหืออือหือ
โอ้ย
บอกมึงเอ้ยไงว่าเดือนหกเดือนหกเดือนเจ็ดแม่มึงทีเดียวนี่
โอ้ย
เจ็ด
ก็ยังว่าร้องบ่ได้เนาะ
ลอกมันได้ลอกมันถึกอยากเขาเดือนหกคนกระตกพัมพัมที่ได้หรือไป
เอาคนไปเรียนได้เสมอ
เดือนเจ็ด
ที่ เอาไหมสัน เอาไหมอาจารย์ โอ้ยอย่าไปไกลๆก็ได้ดอก สักกันเดี๋ยว อย่างเข้าเดือนเก้า มาก็เดางามงามบ่มีอย่างอีก
อือหืออือหือ
อีหยังก่อ
อือหือ
ฮะ
อือหืออือหือ
แล้วแล้วล่ะถ้าก็นั่นมาเปย์ให้หน่อยเด้อ ไม่หยังก่อ
ใต้น้ำมาดีละกู ไก่ยังว่าเดือนหกเดือนหก
ก็ยังมาร้องบ่ได้เนาะ
ยางเขาเดือนหกคนกระตกพับพับก่อมึง
เขาไปเรียนได้เสมอ
เดือนเก้าเมมึงจี
โอ้ยเนาะคนร้องบ่ได้เนาะก็สิบังคับให้มันได้
ลองลองมันได้
เอาไหมสนะ
ลองกระเดียจะคน
โอ้ย ผู้ใดสิมาจำได้เข้าเดินเข้าเดี๋ยวเนาะ ลองซอยไปได้จะหัวลอยซื่อ เดือนหกเด้อ อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกปล่อยปล่อยเออ
น้ำน้ำกูมันไม่ใช่มาได้
คอยก็ขึ้นร้องถือกอยู่
ถือยุกมดน้ำมากอบ นี่ก็เอามาให้สาพกจักบาทจะรอ
คอยร้องว่าถือกดิ
ถือมันถือกวด
ถือกคือทวนรถฉัน
สั่งเว้ย
โอ้ย
เฮ็ดยังก็เฮ็ดเอาเปรียบห้องพะโล้พะงาน
เจ้าของร้องว่าเป็นแต่ท่านแตกซื่อๆนี่แหละ
เห็นมาเป็นพี่น้องก็นั่นก็ได้
บ่บายแล้วไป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 ขันสิร้องซับพ่อซับนี่
บ่
บ่ยังอีก
กูต้องแก้แค้นให้ได้เลยมือนี่
โอ้ยจะมาแก้แค้นนี่ยังอีก
อันเขาปึกกันสูนี่ ภาษาบอกเพ่งทำนี่กับว่าได้นับว่าถึงหาถึงสิบบอกเอาเทียก็ยังคือเอาอยู่
โอ้ย ยังมากล้าว่าผู้อื่นเปิกอยู่เจ้าของร้องบ่ถือกันเลย
แต่มึงจะลองมาถือ
เจ้าละ
มึงกันละ
เจ้าละ
นับถึงสิบบ่
โอ้ยกระนำถึงสิบหมดแล้วเนาะปริญญาตรีพูดไหม
คนสวยมาเลย
<laughs> ขอบคุณครับ
เมื่อไรไม่ใช่ไม่ใช่ค่อยไปหาเสียง กระจางว่าเป็นเขตข่อยผู้ใดบ่มาเบิ่งดอก
ปึกไปนี่สิมีผู้เรียกอยู่ติ
อันมึงมามึงเป่ามึงนับถึงสิบบ่
โอ้ยกระนับถึงแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาจากที่มึงเก่ง นับหนึ่งฮอดสิบ
เออ
ผู้ใดลงสิบผู้นั้นถือตีหัว
ผู้ใดลงสิบผู้นั้นถึงตีหัว
มองนี่ เออ
เอายังน่ะตี
เอา
มา
เดี๋ยวจะกูล็อกเบิ่ง สมมติว่า
เออ
กันจะเป็นกูลงสิบมึงก็ตีหัวกูเป๊าจังทีละ
หนึ่ง
อันมึงลงสิบกูก็ตีหัวมึงเป๊าจังทีละจำได้บ่
สองเทียแล้วเด้อ โอเคมา
เอา มึงเก่งมึงนับก่อน
คอยนับก่อน
เออ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มัน
ไม่ไม่ยังนั่นยกมือหน่อยไหม นี่ไหม
ก็นี่แหละเนี่ยมึงตีกูเอาจังที่กูยืนมาถือมองมึงพี่ทั้งนั้น
โอ้ย เป็นน้ำหมองอยู่ตี
เสียบาบักดีกูละเอ้ย
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
สอทอกูประจง
เอาจังที่แสนับจ้าจ้าให้กูรับก่อนมึงกันนะ
นับซาซา
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ มันไม่อยากกดเองเขาไม่ถือแต่ผู้เดียวแค่นี้ กูได้รับนี่
โป้แจ็คมาจากของฝึกอีก
เอา
ไม่อยากอีกไม่ใหญ่มองดูเถอะ
มา มึงนำก่อนมากันนะมับ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
ยกเพเว่ขึ้นเพราะว่าทีเดียวตีเข้าจะตัว เสียใจนะคะต่อไปดีจากกูกับบลกสีบ
ตายบ่บัดนี้ ผมจักได้ว่าผู้ใดปึกบ่ปึกบัดนี้
เอาหน้าไม่ก็ได้เดี๋ยวนี้
เอาเอาอย่างอีกเดี๋ยวนี้
เอาไปเทียกันมึงอ้างมาบ้านกำนันจี
บ่ว่าแล้ว
เอานับก่อน
หนึ่ง
โอ้ยกูนับก่อนดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
เก้า
เก้าแหม
เอาก่อนกับเก้า
โอ้ยมาขีดปึก
ปึกอีหยังอีก
เพราะว่ากูเก้าแล้วมันก็ตกลงสิบตัว
ไปไปไปครับปึกไปเดี๋ยวลบหนีสักไป ไป ฝนจะมาแล้วเลย
ฝนตกกับใครเนี่ยเข้าร่ำเดียว
ไปไปไปเฝ้าหนีฝนที่ตกเอาเชิญนี่เรียนเชิญนะครับท่านกำนันขึ้นกล่าวเปิดงานนะครับ
เอา ก็ให้กูก็ให้อยู่กับไทเฮียนข่อยเนี่ยเป็นหยัง
ผู้ใดไทเฮียนเจ้า
ข่อยเนี่ยกำนัน
ฝนสิมาก่อน